เพราะโลกออนไลน์เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน พฤติกรรมการใช้ชีวิตในยุค New normal กลายเป็นเรื่องปกติเราจะดำเนินกิจกรรมของเราอย่างไรเพื่อความอยู่รอดและประสบความสำเร็จฟรีเรียนรู้ไปกับเราพร้อม Workshop ลงมือทำจริงไปพร้อมกันการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ Session 1 เริ่มถ่ายทอด 30 ตุลาคม 2564
พบกับช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิดได้ทางยูทูบ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วพบกันนะคะ